สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แซ่บนัวครัวโพดโพสู่ผู้สู่คนครับเฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
ตำบักไอ้นี่ตำเห็ด นี่นี่นี่
ตำเห็ด โอ้ตำเห็ดไอ้เห็ดเข็มทองครับพี่น้องครับ
อ่า เห็ดเข็มทองกับเห็ดออรินจิ
เห็ดเข็มทอง เห็ดออรินจิครับ โอ้ยยาวเลยครับสาวแป๋วครับ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ มันเอาเพชรเลยค่ะ เพราะว่ามันหลายอยู่
อุ้ยบอกพริกแห้งอีกแล้วพี่น้อง
อืม
ตำบอกพริกแห้งนี่ เผ็ดซาดิสอีกแล้วครับนี่รับตาในเรื่องมันจีฟง
สุดยอดเลยค่ะ อืม
จัดไปครับจัดไป
ใส่น้ำตาลก่อนด้วยค่ะ
ใส่เลยครับน้ำตาลปี๊บครับ
กะเอาด้วยค่ะ
กะเอาเลยครับเอาตามมักเนาะพี่น้องเนาะ
ซุ้มนี่มักเปรี้ยวหวาน
แมนครับ
ผู้ใดว่าอู้ใส่น้ำตาลหลายแท้บ่เด้ แล้วแต่เด้อจ้ะ
ครับเอาแบบเล้าๆกันเลยเนาะแบบ
แม่น
ใส่น้ำพริกกับน้ำปลาครับปลาแดกนี่พอ <laughs> ตำแบบเล้าๆอีหลี
นี
นี่ครับเปรี้ยวหวานเนาะใส่
่ มะเขือเทศค่ะใส่ลงไปเลย
ตาลปี๊บ
ใส่หลายๆรส
เขาเอื่นยังบักบักเคี้ยเคี้ยบ่
เออเกลือเคี้ย ได้มัน เหลกๆโอ้น้ำโป่งอ่ะ
แม่มึงกระจุยกระจายพี่น้อง โป่งจากจากเลยครับเนี่ย
น้ำหลายเด้อมะเขือเทศอันนี้ อืม เสร็จแล้ว ใส่น้ำ ปลาร้าครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป
น้ำปลาร้า ปลาร้ากับมือนี่ปลาร้าสดเฮาเบิดครับได้ได้ปลาร้าขวด <laughs> แล้วก็แซ่บคือเก่าเจ้านี่
ใส่ไปเลยครับ
อืม โอ้ยบันว่ามันหูไปวะ
อืม เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาข้นกว่าแตะกี้
อืมเหมือนสินัวก็จะกี้ครับ
แม่น
ปลาร้านายพลนี่โฆษณาให้เลยครับบ่ต้องโฆษณาให้เพิ่นเพิ่นก็ขายดีแล้วล่ะ
ปลาร้านายพล
ปลาร้านายพล ปลาร้าต้มสุกนะครับ
ใส่บักนาว บีบเข้าไปเลยครับ บักนาวแป้นใส่เปลือกมันสิหอมเลยจ้ะถ้าเป็นบักนาวอื่นบ่ค่อยหอม
แม่น เพราะว่าเปลือกมันบางเนาะ
อืม
มันสิบ่ขมเปลือก
อันนี้เปรี้ยวหวานครับใส่ไปเลย
น้ำมันน้ำมันอยู่ผิวเปลือก อยู่ผิวเปลือกเพิ่นกินน้อยกว่าพวกเปลือกหนาๆนะครับ แล้วเม็ดก็กินน้อยเนาะ
อืม
โอ้ย
ใส่ไปเลยยั่วยั่วน้ำจักหน่อย
หลับตาเลยพี่น้องมันอยู่ฟงใช้ตาเลย
เบิ่งเบิ่งน้ำยังนัวเลยจ้ะ นั่นน่ะ อืม สาวแป๋วใส่น้ำปลาจักหน่อยนึงด้วยจ้ะ
โอ้ย สัวเข้าไปครับ มาบาท
บาทนี่
หิวเข่าวเด้อบาทนี่
ต่อไป
เข่าวก็บ่มี <laughs>
ใส่เส้นไปเลยนะครับ
ใส่เส้นบักฮุงน้ำครับจักหน่อย แต่ว่ามื้อนี้วัตถุดิบหลักของเฮาเนี่ยบ่แม่นบักฮุงนะครับ นี่ครับวัตถุดิบหลักเฮาก็สิประมาณนี้นะครับ เป็น เห็ดเข็มทอง
มาใส่เลยครับ
โอ้ยนุ่มเอนุ่มเอลวกแล้วก็นอกน้ำเย็นนะครับพี่น้องมันกินได้กรอบๆ
ใส่ไปเลยใส่มาเลย
เอาไปเบิดนั่นแหละครับ
ปลา ผุดปูค่ะ
แม่ จังได๋สิกินเหลือ คือจังได๋สิกินเหลือพี่น้องเอาแถมแถมจะเป็นเบิดนั่นนี่เสียดาย
เออ ปื๊ด
แต่เสียงตำกับจั่วจั่วเลย
น้ำลายแตก
โคกปองแปงเขานี่ตำดีขนาดเลยเนี่ย
คกปองแปง
โคกปองแปงห้อยเรานี่บ่แตกจักเทื่อครับนี่ ตำให้แตกก็บ่แตกครับมันอยู่ซื้ออันใหม่ก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อมันบ่แตก โคกคู่ชีวิตเอิ้นโคกคู่ชีวิต
อืมซิมก่อนได้จ้ะ
อืมสีไหม เห็นไหมแตก นี่ขอ จัดถ่ายก่อนนะครับจะเขาครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เซนวาโคโปสู่ผู้สุคนรอบสองครับพี่น้องครับหลังจากที่ตำเสร็จไปแล้วนะครับเนาะนี่ครับ เบา เห็ดเข็มทองครับพี่น้องครับ ซั่วเห็ดเข็มทอง อันนี้ก็เป็นเห็ดออรินจิเอามาผสมกันนะครับ มาครับเงาแล้วครับ ขอเงา เข็มทองก่อนแล้วกัน
นี่มีไก่พร้อมไหมจ้ะพี่น้อง
อืม
อืม
ไก่สาวเปียวแล้วทอดครับเนี่ย ไก่ทอดพริกไทย เบอร์ พูดอ่ะ
สุก
สุกครับ
เพราะว่าหนึ่งมาก่อน
หนึ่งครับต้องหนึ่งก้อนครับเพราะว่าไก่หนาปานนี้บ่หนึ่งบ่ได้นะครับ
จะบอก
อืม
กินอันสดน้ำ
ต้องใส่อาวุธครับ
อืม
นุ่มเอเสียบนิ้ว <laughs> นิ้วเป็นบาท มือเบิ่ง
นิ้วเป็นแผลก็ว่าว่าได้นิ้วเป็นบาด อืมเอ้าตำกันบัดนี้
พูดอะไรสิมาล่ะ
อืม
อืม
แซ่บ
คือเห็ดอ่ะ เห็ดมันจะมีความกรุบกรอบอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เห็ดจะมีความกรุบกรอบอยู่ในตัวอยู่แล้ว นุ่มเอนุ่มเอลวก ลวกแล้วก็เอามานอกน้ำแข็งนอกน้ำเย็นนะครับ
อืม อืม
มันจะเด้งมันจะกรอบ สู่ฟันเขาเลย เบย
อืมอืม
เสียครับเสีย
อืม อืม
บ่มีเขาบ่มีผักเด้อพี่น้องผักหากินยากครับตลาดก็ยัง ตลาดก็ยังบ่กล้าสิไปย่าง <laughs> โรคภัยมันหลายแล้วครับซุมื้อนี้ เอาตามมีเนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่อลังการปานใดแต่ว่า แซ่บนัวคือเก่า
เน้นความอร่อยจ้ะ
อืม ไม่เน้นหน้าตา <laughs> เน้นลีลา
อืม ได้อยู่
ครับ ไก่ตอนใหญ่ๆครับ อืม
อืม
ถึงเครื่อง
แซ่บ อืม เสียงอื่นติเมื่อกี้
เออ
อืม
หมักเอง หมักเองทอดเองครับนี่ มือเนี่ยครับ ขาดแต่ข้าวเหนียวเหรอพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว
อืม งดอาหารทะเลไปก่อนตอนนี้
อืม น้ำปลากาเสี่ยงครับ <laughs> เสียบจากความไปก่อนครับตอนนี้ พี่น้องอยู่บ้านก็ เสียบจากของไงเด้อครับสิไปใส่มาใส่ก็ สวมแมสนะครับ ล้างไม้ล้างมือบ่อยๆนะครับ
อืม
หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนชุมนุมแต่
อืม
บ่จำเป็นก็บ่ต้องไป หนุ่มเอกยังบ่กล้าออกไปใส่เลยนี่ นะครับ
อืม
อืมแซ่บ แซ่บก็ไปซื้อเขาอีกนะครับ
อืม
สุกทั่วถึงแท้แน่นอนครับ
อืม
จังได
แบบ
เข้าทานเนาะ อืม นั่นล่ะ นกเห็นเห็นไหมน้องมึง
อืม แบบเนาะ อืม
ครับ
อืม
สุดยอดขอเน้นๆแข็งๆนะครับมื้อนี้เฮ็ดครับนี่ บ่ต้องบ่ต้องอีหยังหลายครับมื้อนี้
บ่พริก บ่พริกแห้งอันนี้บ่ขม
หึ
บ่ขม ทุกอย่างจะขมแต่ใส่พริกแห้งอย่างเดียว
บ่
อืม
นุ่มเอ๋ว่ามันหอมดี
รสน้ำ
อืมครับ
อืมสั้นสั้น
อืม ตัวแก้ว กรุบกรอบเนาะ
อืม
มีความกรุบกรอบเนาะ แต่ว่าก็ลวกให้สุกเด้อล่ะพี่น้อง มันสิยึงพอ
<laughs>
อืมครับ นี่ครับ
อืม
อืมยังเหรอ <laughs>
เนี่ยใช่คะ
แซ่บหลาย อืม
อืม ไก่อร่อยมาก
บ่ นุ่มเอ๋ยังมักคักๆเนาะอย่าบ่เสียบจังไดเนาะ นี่ครับ
ถ้าแบบนี้ต้องเอาไปย่าง
อืมย่างก็แซ่บ
รสชาติมันออกหวานหวาน
อืม เป็นจังไดครับเจ้า
อร่อย
แซ่บ <laughs> แซ่บ
อืม
อืมครับ คุณนะ อืมตอนนี้มันไงผลบอสเนี่ย
อืม
<laughs>
อร่อย
อืม
อืม
อืมยอด กรุบกรอบ ไก่ก็แซ่บ
อืม
เนี่ยล่ะ
หน่อยใส่มือ
อืมเอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยง ลองเห็ดกินเบื้องนะครับพี่น้อง ลองเห็ดกินเบื้องหลายๆแนวนะครับ นุ่มเอว่า แซ่บอยู่ครับแต่ว่า ต้องจัดจานเนาะ ปลาแดก ปลาแดกไป ปลาแดกต้มเนาะมันนี่ก็
อืม
นัวอยู่แต่ก็บ่ซ้ำปลาแดก บ่ซ้ำปลาแดกไอ้ ปลาแดกสดบ่ที่เขาเอามาตำของสาวเจยเนาะ
อืม อันนั้นเพิ่งกับต้มเพื่อน
อืม
น้ำปลาร้าปรุงสุก
อืม
อืม
อืมสุดยอดว่ะ นุ่ม เนาะ
อืม
นุ่มเด้งเลยเนี่ย เนี่ย อันนี้ออรินจีครับ อืม อืม เสียงยำดำแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
กึบเนาะ
อืมกรุบ ควานนอกน้ำเย็นเนี่ยพอมันก็เลยกรอบครับเห็ด
อืม
อืมสุดยอด
อืม
มาสิเบิร์ดแล้วครับเนี่ย <laughs> สุดยอด สุดท้ายท้ายสุดครับทรงพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับ อืม
แซ่บมาก
น้ำหูน้ำตามาเด้อบัดนี้
อืม